ธุรกิจใหม่สร้างรายได้เสริมในยุคดิจิทัล ไม่ต้องผลิตไม่ต้องสต็อกของเอง นั่นก็คือธุรกิจ POD หรือ Print on Demand เปลี่ยนเวลาว่างของเราให้เป็นเงิน ขั้นตอนแรกมาที่เว็บ etsy.com สมมุติว่าเราอยากจะทำกระเป๋า ค้นคำว่า bag แล้วเราก็จะมาดูกันว่าคำว่า bag ใน Etsy มีความต้องการสูงมากไหม และมีแนวโน้มจะเติบโตในอนาคตบ้างหรือเปล่า ขั้นตอนต่อไปมาที่ Canva เพื่อสร้างงานกราฟิกของเรา เป็นงานที่อยู่ใน niche เดียวกัน แต่ออกแบบแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร แล้วก็เอางานมา mock up ใส่ภาพจำลองสินค้า ขั้นตอนสุดท้ายเอางานกราฟิกและภาพ mock up ของเรา อัปโหลดลงไปในเว็บ etsy.com เช็ค SEO ใส่ชื่อและคำอธิบายสินค้า Tag description แล้วก็กด submit วางขาย สินค้าของเราจะผลิตก็ต่อเมื่อมีคนสั่ง แล้วเมื่อมีคนมาซื้อ
Shut up and take my money.
ก็จะเป็นหน้าที่ของ Printify ที่จะผลิตแล้วก็ส่งสินค้าให้กับลูกค้าของเราทำแทนเราทุกอย่างเลยสบายมาก และเราก็สามารถดีไซน์สร้างสินค้าออกมาได้อีกหลายงาน เปิดใจลองทำอะไรใหม่ๆ เพิ่มรายได้เสริม แบ่งเวลาแป๊บเดียวมาทำตอนไหนก็ได้ เราก็รอออเดอร์เข้ามาแบบชิลๆ อยากรู้วิธีทำแบบละเอียดยิบ มีสอนในคอร์สทำธุรกิจ Print on Demand ออกแบบลายเสื้อเคสมือถือแก้วน้ำขวดน้ำด้วย AI ขายทั่วโลก ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องส่งของ ไม่ต้องตอบแชทลูกค้า แค่ออกแบบแล้ววางขาย บนแพลตฟอร์มระดับโลกที่มีลูกค้าที่จริงใจพร้อมจ่ายเข้ามาเดือนละ 500 ล้านคน